คุณผู้ชมคะนัดกับดรวิทย์ไว้นะคะว่าจะมาสัมภาษณ์พันเอกเศรษฐพงค์มลิสุวรรณประธานกทคที่กสทชแห่งนี้แหละค่ะแต่ว่ายังไม่เจอพี่วิทย์เลยนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองโทรศัพท์หาพี่วิทย์ด้วยระบบ สามจี ค่ะวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกับท่านเศรษฐพงค์นะคะก็เป็นเรื่องของ สามจี ว่าคืบหน้าถึงไหนถ้าอย่างนั้นนะคะลองดูจากโทรศัพท์มือถือนี่เลยค่ะ อ่าอยู่ไหนล่ะเนี่ย
อ่าตอนนี้อยู่บนตึกอากาศกำลังร้อนอยู่เลยทิพย์ถึงนานยัง
โอ้พี่วิทย์เขานัดกันในตึก ไปยืนรออยู่ข้างนอกเหรอ
พี่รออยู่ที่กสทชเนี่ยตรงข้างหน้าตรงที่แดดร้อนๆเนี่ยทิพย์เนี่ยเหงื่อหยดแล้ว
โอ้โหไปรออยู่อีกตึกเขาสัมภาษณ์อยู่ตึกด้านหน้าค่ะพร้อมแล้วตอนนี้ค่ะ
อ้าวตายละ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอพันเอกเศรษฐพงค์พร้อมๆกันเลยนะคะพี่วิทย์
อ้าวงั้นทีนี้เดี๋ยวพี่กลิ้งไปหาทิพย์แล้วกันนะอาจจะกลิ้งเร็วไม่เท่ากับสองกับ สามจี นะเดี๋ยวไปเจอกัน ท่านเศรษฐพงศ์สวัสดีครับทิพย์โอ้โห
โอ้โหพี่วิทย์มาพอดีเลยสวัสดีค่ะ
มาถึง
นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับพันเอกเศรษฐพงค์มลิสุวรรณประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือประธานกทคนั่นเองค่ะ ด้านหลังอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยคะ
ครับก็เป็นอุปกรณ์ตรวจสอบคุณภาพสัญญาณโทรศัพท์ขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะระบบใดนะคลื่น เก้าร้อย แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง ที่กำลังเปิดตัวแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้รถคันนี้ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการโทรแล้วหลุดไหมเขาเรียกว่า
ครับ
drop call นะครับโทรสำเร็จไหมหมายว่าโทรแล้วไม่ติดอ้าวนี่ก็ตกแล้ว
ครับ วันนี้บางค่ายมีการ roll out แล้ว สามจี บนคลื่นความถี่ใหม่นะครับประชาชนทั่วไปถามเฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ <laughs> กระบวนการในการ roll out ที่ได้คุยโอเปอเรเตอร์เอาไว้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็ตอนนี้ก็มีสามรายซึ่งได้รับอนุญาตไปแล้วนะครับก็คือจะมีการเปิดตัวแต่อาจจะให้บริการอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการ roll out การสร้างโครงข่ายเนี่ยมันเขาเสร็จไม่พร้อมกัน
โอ้เรื่องฮาร์ดฮาร์ดแวร์
ค่ะ
ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์
เจ้ารถที่อยู่ด้านหลังนี่นะคะที่ว่าเป็น drive test ใช่ไหมคะ
ได้เทสเนี่ยนะฮะ
อันนี้จะทำหน้าที่เหมือนกันในการที่จะไปตรวจสอบดูไหมคะว่าพอการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วเนี่ยการใช้งานจะเป็นยังไง
รถคันนี้ก็จะเก็บข้อมูลครับเก็บไปเรื่อยๆแต่จริงๆไม่ได้แค่
ค่ะ
สองพันหนึ่ง นะฮะเก็บเก้าร้อยเก็บแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเก็บหมด
คลื่นเลยที่มีอยู่
ทุกคลื่นที่มีอยู่แล้วก็จะเอามาดูว่าเอ๊ะเกณฑ์ต่ำสุดผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเราจะเตือนก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็จะบอกด้วยว่าไม่ผ่านเนี่ยระแวกนี้คุณตกคุณไปซ่อมซะ
มันมีผลอะไรที่แสดงออกมารายงานผ่านทางหน้าจอ
โอ้
ครับมันมันก็มีหลายหลายเรื่องนี้เป็นทางเทคนิคนิดนึง
บ้างคะที่
ครับ
นะครับก็เป็นสัญญาณความแรงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ ก็คือ สามจี นะครับเป็นระบบ
โอ้ครับ
สามจีครับแล้วก็จะมีตารางเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยของ
ครับ
ค่ายนี้จะขึ้นมาเลยค่ายนี้ในตอนนี้มีตกที่ไหนดอกคอกี่ครั้ง
โดยละเอียดเลยอะ
อ๋อ
บอกหมดละเอียดยิบ
ครับบนคลื่นความถี่ใหม่ความเร็วเร็วขึ้นประมาณเท่าไหร่สมมติถ้าเทียบกับ Edge หรือถ้าเทียบกับ สามจี บนคลื่นความถี่เดิม
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเทียบให้ดูแบบง่ายที่สุดมันจะเร็วขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
คือเรื่องนี้นี่ถ้าถ้าเป็น Edge จะเป็นแค่ระดับกิโลบิตต่อวินาที
ครับ
คือพูดง่ายๆไม่ถึงครึ่งเมก
โอ้เป็นหลักกิโลบิตอยู่ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็น สามจี จริงๆแล้วมีความถี่ในความกว้าง สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ที่เรา
ครับ
ได้ประมูลไปแล้วเนี่ยก็จะมีความเร็วในระดับสามารถที่ถึงเป็น สิบ เมกะบิตต่อวินาทีได้แต่ต้องอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเหมือนถนนนะครับถ้ามีรถคันเดียววิ่งก็วิ่งได้เต็ม
โอ้โห ครับ ฉิวเลย
ชิวเลย
speed เลยแต่
ฉิวเลย
อ่า
เมื่อมีคันที่สองก็หลบกันนิดนึงแต่ก็ยื่นได้เร็วอยู่แต่ถ้าสักร้อยคันวิ่งก็ต้องเฉลี่ย
ครับ
อืม
ครับ
คือก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ว่าคุณใช้แค่คนเดียวนะถ้าเกิดมีคนอื่นใช้มันก็จะเฉลี่ยกันไปเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วยังไงก็ดีขึ้นแน่นอนตัวเลข
คือท่านเศรษฐพงศ์บอกว่ามันเร็วขึ้นแน่นอนแต่มันไม่เห็นภาพมันต้องทดสอบให้ดูว่าไอ้ที่บอกว่าเร็วขึ้นจริงๆเนี่ยมันเร็วขึ้นยังไง
ครับ อ่า เดี๋ยว ให้ทางเจ้าหน้าที่วัดให้ดูเลยว่าคลื่นเดิม
ค่ะ
ครับ
speed เป็นไงคลื่นใหม่
ครับ
ที่ใช้ สเกลเป็นยังไงอันนี้เป็น
สามจี ขึ้นความถี่เดิม
สามจี คลื่นความถี่เดิมของ เอ ไอ เอส
เก้าร้อยนะฮะ
อืม
เนื่องจาก เอ ไอ เอส เขาเปิดตัวเราเลยต้อง test เขาในวันนี้
ค่ะ
ครับท่าน
อันนี้เป็น สองพันหนึ่ง อันนี้ เก้าร้อย นะครับอันนี้
ครับ
สองพันหนึ่ง เราลองมาดูเรา
ครับ
test ดูนะฮะอ่า
นี่ เวลา test นี่ก็จะต้
โอ้โ
นี่ส่งข้อ
องดู
ห
ส่งไปแล้วนะครับนี่ตีสเกลขึ้นมาแล้วครับ
ที่
อ๋อนี่
อ่า
ดาวน์โหลด
นี่ดาวน์โหลดนะ
อืม
อะ download speed ใช่ไหมคะ
ดาวน์โหลดเจ็ดจุดแปด นะฮะ
โอ
อ่า
เจ็ดจุดแปด
้
นี่เราได้มาแล้วว่าดาวน์โหลด เจ็ดจุดแปดหก ตามปกติอัพโหลดจะต่ำกว่าอยู่แล้วก็คือ ศูนย์จุดห้าสาม อันนี้ค่อนข้างต่ำ
โอ้อันนี้อัปโหลดนะครับอันนั้นดาวน์โหลด
อันนี้ up นะฮะ อันนี้ down down จะแรงฮะ
ค่ะ
อื
up จะน้อยกว่าโดย
ม เข้าใจละ
อ่า
ปกตินะครับ
นี่คือแบบเก่า
อ่ะทีนี้มา
อันนี้อันนี้
นะ
เอ เอสเก่านะเก้า
เก้าร้อยนะนี่สามจี
ค่ะมาดู
ร้อยอ่
เก้าร้อยนะอ่ามาดู
ใช่ไหมพอเปลี่ยนเป็นสามจี
า
สองพันหนึ่งบ้างสองพันหนึ่งบ้าง
มาดูอันนี้อ่ามาดูอันนี้นะครับ
อ่าลอง
อ่
อ่า
ดูนะครับอ่า
า อ่า เก้าจุดหนึ่งสี่
เก้าจุดหนึ่งสี่โอ
โอ้
นะครับเก้าจุดหนึ่งสี่
้
อ่ะ เดี๋ยวลองดู
อันนี้ ด้านทางด้านของอัปโหลดบ้าง
ครับอัพโหลด
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เมกะบิต
โอ้ก็เกือบเกือบจะสามเท่าเลยสำหรับการอัปโหลด
อัพโหลดก็สามเท่านะครับ
ครับ
อันนี้ต้องย้ำนะคะว่าเป็นการสาธิตยังไม่ใช่ซิมที่มีการขายตามปกติจริงๆ
ครับ อ่าอันนี้ถ้าเป็นซิมขายจริงๆเนี่ยตัวเลขก็อาจจะมากกว่านี้
โอ
ครับ
นะครับ
้
เห็นได้ชัดกว่านี้ยังไงนะฮะ
แต่อันนี้ ใช่ครับเห็นได้ชัดกว่านี้
ค่ะ ค่ะอ่า
เอาละ เอาละครับท่านประเด็นอื่นๆนี่ครับท่านเศรษฐพงศ์ครับคนก็บอกว่าโอ้โหเรื่องของการประมูลช่วงที่แล้วเนี่ยผู้ประกอบการเขาใช้เงินเยอะในการประมูลนะครับเพราะฉะนั้นค่าบริการเพิ่มขึ้นมาเพราะความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วนี่อ่าอันนี้มีมีกันไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเรามีเงื่อนไขท้ายใบอนุญาต
ยังไงครับท่าน ครับ
ว่าต้องลดราคา
ต้องลดราคา
โอ
อ่าแต่ว่าเอ๊ะลดยังไง
้
ครับ
เรามีมติว่าถ้าเอาโปรโมชั่นเดิมมาใช้ในบริษัทใหม่ที่ประมูลได้เนี่ยต้องเอาโปรโมชั่นนั้นนะมาลดราคา
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที
โอ
อ้ืม
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นแพ็กเกจนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทสมมุติ
ครับ
ค่ะ
ร้อยบาทต่อเดือนก็กลายเป็นแปดสิบห้าบาทอย่างต่
โดยอัตโนมัติ
อย่างต่ำ
ำโดยโดยอัตโนมัติ
เลยทุกค่ายใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกค่ายถ้าไปเอาโปรโมชั่นเก่ามาใช้นะครับก็อาจจะไม่ไม่เลือกมาทั้งหมดเลือกมาบางส่วนก็ต้องลด
ครับ
ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่มันมีอีกอันหนึ่งครับก็คือเป็นโปรโมชั่นที่คิดมาใหม่
อืม
เอ๊ะแล้วมันจะไปเทียบกับอะไร
โอ้ไม่มีตัวเทียบเดิม
เราก็ใช่หลักการทางเศรษฐศาสตร์คือเราก็เอาเอาโปรโมชั่นที่มีทั้งหมดในตลาดวันที่ เจ็ด
ครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่เราออกใบอนุญาตไปมาทำค่าเฉลี่ย เราก็จะได้เส้น baseline ตัวนึง
อ่า
แล้วลดลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขีดอีกเส้นหนึ่งเส้นที่ต่ำกว่า
ครับ
ตรงนี้จะเป็นเส้นที่เอาไว้ตรวจสอบว่าเขาออกโปรโมชั่นต่างๆนี้เกาะเส้นนี้ไหม
โอ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ย้เกาะเส้นนี้ไหม
คือมี benchmark คู่เทียบมาก่อน
มีเทียบ
ผลบังคับใช้ล่ะคะ จะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มตั้งแต่ให้บริการนี่แหละครับ
ท่านครับบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆเราใช้ สองจี มีความสุขอยู่แล้วเราใช้ Edge ก็เพียงพออยู่แล้วเขาสามารถทำได้แล้วกสทช.ดูแลเขาเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับ เนื่องจากใบอนุญาตที่เคยมีมาก่อนเป็นสัญญาสัมปทาน
ครับ
นะครับ ถ้ายังไม่หมดสัญญาสัมปทานคุณจะต้องดูแลลูกค้า
อืม ครับ
นะครับ
เอาละครับท่านแง่มุมทางสัญญาก็ดีกฎหมายก็ดีเทคนิคก็ดีเยอะแยะไปหมดเลยท่านมีคำแนะนำสั้นๆให้กับผู้บริโภคยังไงบ้างไหมครับ
ผมอยากจะให้ประชาชนเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ
ไม่ต้องไปเลือกตามชาวบ้านเขานะครับ ถ้าเราคิดว่าเราใช้ voice แล้วเราอยู่ที่เดิมก็มีความสุขก็อยู่ที่เดิม
อืม
แต่ถ้าเราบอกเราชอบใช้ Data มันต้องเร็ว
อืม
พรีเมียมหน่อยอ่ะจะย้ายก็ลองไปดูซิว่าแพ็กเกจไหนเหมาะกับเราไม่ใช่ว่าไปเลือกแพ็กเกจโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลือกไปเรื่อยเปื่อยหรือเลือกแพงที่สุดนะครับเราอาจจะไม่เหมาะตรงนั้น
ครับ
เราก็ดูว่าเราใช้แบบไหน
ครับ อ๋อ
และที่สำคัญคือ เรามี สัญญาให้บริการอยู่สัญญาณให้บริการตรงนั้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันยังสร้างไม่ทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆใช่ไหมฮะเราอาจจะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆสองพันหนึ่งอาจจะไม่เหมาะในตอนนี้อาจจะเหมาะปีหน้าเราก็ต้องมาดูด้วยว่าเราเหมาะไหมถ้าอยากเป็นคนในเมืองสองพันหนึ่งก็จะเหมาะ
โอ้โห ครับ อืม ครับ
นะครับในตอนนี้นะครับ
ครับ
ปีหน้าอาจจะทั่วประเทศ
ค่ะ
เป็นคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเศรษฐพงศ์เป็นอย่างสูงขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละครับ